สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า วันนี้จะเป็นเรื่องมุมแย้งภายในและมุมแย้งภายนอก มาดูกันเลยนะคะว่ามุมแย้งภายในและมุมแย้งภายนอกเป็นอย่างไร มุมภายใน มุมภายในนะ มุมภายใน ที่อยู่ข้างคนละข้างของเส้นตัดขวาง ซึ่งจุดยอดมุมไม่ใช่จุดเดียวกัน เราเรียกว่ามุมแย้งภายใน เนาะ อ่ะ อยู่คนละข้างกันเนี่ยอาจจำไว้เลย มุมแย้งภายในนะคะอ่ะ ต่อไป มุมภายนอก มุมภายนอกเนาะ มุมภายนอก ที่อยู่คนละข้างกันของเส้นตัดขวาง ซึ่งจุดยอดมุมไม่ใช่จุดเดียวกัน เราเรียกว่ามุมแย้งภายนอก อ่ะ ต่อไป อ่ะ มาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ เส้นขนาน เอ็ม เอ็น โอ พี ขนานกันมี อาร์ คิว เป็นเส้นตัดขวาง อ่ะ ก็จะมีเอามุมแย้งภายในก่อน แย้งภายในก็จะเป็นมุมสี่กับมุมหก มุมสามกับมุม ห้า อยู่ข้างนอก มุมภายนอกมีมุมอะไรบ้างคะ มีมุมหนึ่ง มีมุมหนึ่ง มุมสอง มุมเจ็ด มุมแปด อ่ะ แย้งภายนอกก็จะเป็นอะไรคะ มุมหนึ่งกับมุมเจ็ด มุมสองกับมุมแปด เนาะ อ่ะ ต่อไปมาตัวอย่างต่อไป ชอซอ อ่ะกับนนทเนาะ เส้นตัดขวางคือเส้นสีแดงคือกข อ่ะ มุมภายในมีมุมอะไรบ้าง มีมุมสอง มุมห้า มุมสาม มุมแปด มุมสอง มุมสาม มุมห้า มุมแปด อ่ะ มุมอะไรบ้างคะ มีมุม มีมุมหนึ่ง มุมสี่ มุมหก มุมหก มุมเจ็ด อ่ะ แล้วจากนั้นแย้งภายในก็คืออะไรคะ มุมแย้งภายในก็คือสองกับแย้งกับแปด ห้า แย้งกับสาม หนึ่ง อ่ะ มุมแย้งภายนอกก็จะเป็นหนึ่งกับเจ็ดและสี่กับหก อันนี้คือมุมแย้งภายนอก อ่ะ ตัวอย่างต่อไป อ่ะมุมภายในมีมุมสอง สี่ ห้า เจ็ดมุมภายนอกมีมุมหนึ่ง สาม หก แปดแย้งภายในก็คือสองกับเจ็ด สี่กับห้าภายนอกก็จะเป็นมุมหนึ่งกับมุมแปดมุมสามกับมุมหกอันนี้คือแย้งภายนอกเนาะสอง เจ็ด สี่ ห้าแย้งภายในหนึ่งกับแปด สามกับหกเป็นมุมแย้งภายนอกอ่ะตัวอย่างต่อไปมุมแย้งภายในอ่ะตอบครูซิมีมุมอะไรคะมุมภายในมีมุมสาม สี่ ห้า หกมุมภายนอกมีหนึ่ง สอง เจ็ด แปดอ้าวแย้งภายในมุมสี่แย้งกับมุมหกมุมสามแย้งกับมุมห้าอ่ะแย้งภายนอกก็หนึ่งแย้งกับมุมหนึ่งแย้งกับมุมแปดมุมสองแย้งกับมุมเจ็ดนั่นเองนะคะเนาะพอจะเข้าใจกันนะคะระหว่างมุมแย้งภายในกับมุมแย้งภายนอกวันนี้ภาระงานก็จะเป็นทำในแบบฝึกหัดเล่มเดิมเลยค่ะแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มสองนะคะแบบฝึกหัดที่ หกจุดแปด เรื่องมุมแย้งภายในและมุมแย้งภายนอกเนาะหน้า สี่สิบห้า หน้าเดียวนะคะถ้าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนสามารถสอบถามครูได้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ